อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้องมาค่ะกินแกงผักขี้เหล็กค่ะใส่หนังค่ะพี่น้อง หนังนี่ต้องเอาไปจี่ก่อนเด้อค่ะ จี่แล้วก็เอามาทุบค่ะพี่น้อง ทุบขูดสีดำๆที่มันไหม้ออกแล้วก็มาตัดแล้วก็เอาไปต้มให้มันอ่อนค่ะ ให้มันอ่อนมันนิ่มค่ะพี่น้อง ตำบักพริกใส่กระเทียมค่ะ จะมีหอมแดงพร้อมค่ะ หอมแดงนี่ทุบใส่ค่ะพี่น้องผ่าครึ่งก็ได้ เสร็จแล้วก็ตำข้าวเบื่อค่ะ มีข้าวเบื่อมีน้ำย่านางค่ะพี่น้อง อันนี้หนังที่ต้มจนเปื่อยแล้วค่ะ ส่วนผสม ตะไคร้ หอม นะคะ หนัง แล้วก็ข้าวเบื่อพริกตำใส่กระเทียมค่ะ มีผักขี้เหล็กต้มจืดเรียบร้อยค่ะ ผักอีตู่ ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวค่ะ ถ้าบ่มักผักชีก็บ่ ผักชีลาวนี่ถ้าบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่ผักขาก็แซ่บเด้อจ้า แกงผักขี้เหล็ก เตรียมเครื่องเสร็จแล้วค้างหม้อใส่น้ำย่านางค่ะ ใส่เครื่องลงไปค่ะ มีพริกเนาะ เครื่องแกงตำค่ะ พริกตำใส่กระเทียมแล้วก็ข้าวเบื่อ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปนำค่ะพี่น้อง หอมแดงค่ะ หอมแดงผ่าครึ่ง แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ข่าอ่อน หัวข่าอ่อน ถ้ามีก็เอามาทุบใส่นำค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักขี้เหล็กลงไปค่ะ แกงใส่บักหอยค่ะ คอไก่ก็แซ่บพี่น้อง หมูสามชั้นก็ได้เด้อค่ะ เอาหนังลงไป หนังกับผักขี้เหล็กนี่ต้มเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เราก็ค้างหม้อคนก็คือให้ข้าวเบื่อให้น้ำย่านางนั่นล่ะค่ะสุก เครื่องปรุงรสค่ะ ชูรส น้ำปลา ปลาร้า เกลือคือเก่าค่ะ พอข้าวเบื่อสุกแล้วค่ะพี่น้องก็ใส่ผักค่ะ ผักชีลงไปก่อนค่ะ ผักชีลาว หอมหอมเลยค่ะ นี่ต้นหอม ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง แซ่บสุดยอดคือเก่าค่ะ มักนัวหลายหลายก็ใส่ผงนัวหลายหลายค่ะพี่น้อง เทเบิดหม้อเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บนำกัน สวัสดีค่ะ